ขอต้อนรับเข้าสู่วังวนไดอารี่ ก่อนที่จะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ขอติดรถกลับบ้านด้วยคนนะ เหตุเกิดที่วัดแห่งหนึ่งย่านมีนบุรี ถามส่วนตัวผมว่าเคยเจอเรื่องลึกลับเกี่ยวกับวิญญาณหรือสิ่งที่มองไม่เห็นพวกนี้ด้วยตัวเองบ้างไหม เอาจริงๆ คือที่ผ่านมาเป็นความรู้สึกว่าเจอนะ แต่ไม่ได้ประเภทชัดเจนมาให้เห็นเป็นตัวเป็นตน แต่จะมาในรูปแบบอื่นมากกว่า ขึ้นชื่อว่าผี บางคนบอกว่า นั่นคือพลังงานอย่างหนึ่ง การปรากฏของเขาแต่ละทีก็คงต้องมีเงื่อนไขบางประการ จากที่เคยทราบมา สิ่งเหล่านี้จะสามารถแสดงให้เราเห็นได้ในหลายรูปแบบด้วยกัน ขึ้นกับเหตุปัจจัยในหลายกรณี ถ้าพลังงานเขามากจริง เขาจะมาให้เห็นแบบรูปกายหยาบได้ ถ้าพลังงานน้อยหน่อย ก็อาจจะมาในรูปแบบเสียงเช่น เสียงเรียก หรือเสียงพยายามทำให้ของหล่น เพื่อสื่อว่าเขากำลังอยู่ตรงนี้ หรืออีกรูปแบบหนึ่งคือ มาในรูปแบบของกลิ่น กลิ่นศพเน่า หรือกลิ่นฟอร์มาลีนที่ใช้ฉีดศพตอนตายใหม่ๆ เรื่องนี้นับย้อนหลังไปน่าจะประมาณ 3-4 ปีแล้วกำมัง คือต้องบอกก่อนว่า ผมจะทำงานไม่ค่อยเป็นเวลา บางทีก็ทำงานหรือว่าออกไปไหนตอนกลางคืนประจำ ส่วนตัวมีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่ง เขาเป็นนักร้องอยู่ในผับกลางคืนที่หนึ่งแถวสุขุมวิท ซึ่งเราสนิทกันตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้ว เหตุที่ยังคบกันยืดยาว ก็เพราะนิสัยไปกันได้ชอบอะไรคล้ายๆกัน และกิจวัตรอย่างหนึ่งที่เวลาเราได้กลับมาเจอกันก็คือ การชวนกันไปนั่งคุยดื่มด่ำบรรยากาศในที่ต่างๆ เราไม่ได้ดื่มนะ เราเลิกของมึนเมามาสักพักแล้ว การเจอกันแต่ละครั้งคือการนั่งดื่มกาแฟซะมากกว่า แน่นอนละว่าคนกลางคืน เวลาไปไหนก็มักจะเจอกันกลางคืน ถ้าผมไม่ไปบ้านเขา เขาก็มาหาผมที่บ้าน แต่เผอิญวันนั้นเรานัดเจอกันนอกสถานที่ ก็เลยต้องขับรถดุ่มๆไปแบบไม่มีเป้าหมาย คืนนั้นกว่าเราจะนัดเจอกับเพื่อนได้ก็เกือบทุ่ม เจอกันที่สนามกีฬาหัวหมาก ด้วยความที่วันนั้นเพื่อนเอารถมอเตอร์ไซค์มา ผมก็เลยบอกมันว่า งั้นเอารถจอดไว้ที่นี่แหละ และนั่งรถยนต์ไปกับผม ขากลับค่อยมาเอารถ เพื่อนมันก็โอเค หลังจากรับเพื่อนขึ้นรถ เราก็ขับไปเรื่อยๆ ใจหนึ่งก็คิดว่า หรือเราจะหาร้านกาแฟตามปั๊ม หรือไม่ก็พวกข้างทางนั่งกันดี แต่มาคิดอีกที ร้านพวกนี้เขาก็มีเวลาปิด ไปนั่งคุยกันยังไม่ทันออกรถออกชาติ ก็ต้องกลับแล้วสิ หลังจากที่ขับรถวนแถวรามพักหนึ่งก็มาเลี้ยวออกตรงแถวบางกะปิก่อนจะขับเข้าเส้นสุขาภิบาล2ระหว่างนั้นผมเกิดนึกถึงสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งย่านนั้นเป็นที่ที่ผมเคยอยู่สมัยตอนเริ่มทำงานใหม่ๆใกล้กับคอนโดจะมีวัด และปัจจุบันวัดนี้ก็มีตลาดน้ำด้วย จึงคิดว่าแถวนั้นอาจมีร้านให้เราพอนั่งได้บ้าง วันที่ผมไปเป็นวัดที่ชื่อคล้ายกันลงท้ายด้วยเหนือกับใต้ เนื่องจากผมขับรถมาจากเส้นสุขาภิบาล2ผมเลยเอารถไปจอดที่ฝั่งเหนือ พอขับรถไปถึงก็เห็นว่าที่วัดมีรถจอดอยู่พอสมควร วัดนั้นวัดไม่เงียบเลยมีงานศพอยู่หลายศาลาเหมือนกัน จากนั้นพอจอดรถเสร็จผมก็ชวนเพื่อนเดินขึ้นสะพานเล็กๆข้ามคลองมายังวัดอีกฝั่งหนึ่งเพื่อเดินหาร้านแต่ปรากฏก็ไม่ได้มีร้านอะไรพอให้เรานั่งได้ เห็นแบบนั้นเพื่อนมันก็เสนอว่า เฮ้ยงั้นเราเดินไปร้านสะดวกซื้อแล้วซื้อพวกกาแฟกับขนมมานั่งกินที่ท่าน้ำวัดก็ได้นี่สะดวกดีแถมจะนั่งดึกกี่โมงก็ได้ไม่มีใครว่า ผมก็ตอบโอเค หลังจากที่เราเดินไปซื้อของกินกันเสร็จเวลานั้นน่าจะประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆก็เดินกลับมาตรงท่าน้ำวัดฝั่งใต้ ซึ่งถ้าใครเคยไปที่นี่ก็น่าจะพอนึกภาพออกว่าเป็นตลาดน้ำ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาหรือช่วงกลางคืนตรงนี้ก็จะโล่งๆไม่มีผู้คน ผมกับเพื่อนเดินไปตรงใต้ต้นไม้มันจะมีแท่นปูนนั่งหันหน้าไปที่คลอง ตลาดน้ำยามไม่มีคนตอนกลางคืนมันก็น่ากลัวดีเหมือนกันนะ ผมเปรยให้เพื่อนฟัง เพื่อนมันก็รู้ว่าผมเป็นคนชอบเรื่องผีแต่กลัวผีมันก็เลยบอกว่า เข้าทางมึงละสิ <laughs> ด้วยความที่คืนนั้นเป็นคืนเดือนหงายจึงพอมองเห็นบริเวณวัดได้ทั่ว เห็นเงาสะท้อนดวงจันทร์ที่ผืนน้ำ มีลมพัดเอื่อยๆบรรยากาศถือว่าดีเลยทีเดียว ยิ่งดึกคนที่เข้ามางานศพก็ต่างค่อยๆทยอยขับรถออกไปทีละคันทีละคัน จนกระทั่งรอบบริเวณวัดเงียบสงัดเหลือผมกับเพื่อนนั่งกันแค่2คนนานๆจะมีชาวบ้านเดินข้ามสะพานปูนเล็กๆผ่านไปที ระหว่างที่นั่งคุยกันกับเพื่อนผมก็คุยเรื่องราวสัพเพเหระไป ไล่มาตั้งแต่การใช้ชีวิตงานการที่ทำและก็คุยเรื่องเกี่ยวกับศาสนานรกสวรรค์คุยไปเรื่องนั้นได้ไงไม่รู้ ยิ่งดึกก็ยิ่งได้บรรยากาศแต่เราก็ไม่ได้กลัวอะไรเพลิดเพลินกับบรรยากาศรอบข้างไปจนลืมเวลา จนกระทั่งประมาณ5 ทุ่มเห็นจะได้ผมเลยบอกเพื่อนว่ากลับกันดีกว่า หลังจากนั้นเราก็ลุกเดินข้ามคลองกลับมายังฝั่งที่เราเอารถจอดไว้ ซึ่งตอนนั้นลานจอดรถในวัดไม่มีใครจอดเลยมีรถผมอยู่แค่คันเดียว พอเราขึ้นรถกำลังจะขับออกจากวัดแต่แล้วก็ต้องชะงักด้วยเหตุผลที่ว่าวัดแห่งนี้เขามีเวลาเปิดปิดนะสิ ด้วยความที่มันดึกมากแล้วตรงซุ้มวัดเขาก็เอาเหล็กที่กั้นลงไม่ให้รถเข้าออก เอาไงล่ะงั้นคงต้องไปหาเจ้าหน้าที่วัดให้เขามาช่วยไขกุญแจเอาเหล็กกั้นขึ้นให้ ผมจึงขับรถไปจอดก่อนจะเดินดุ่มๆไปตามกุฏิที่พระท่านจำวัดอยู่ ไปถึงก็ตะโกนขอความช่วยเหลือว่าเอารถออกไม่ได้ ขอความอนุเคราะห์ให้ช่วยไขกุญแจตรงที่กั้นออกให้หน่อย ซึ่งตอนแรกก็ได้ความว่า กุญแจอยู่กับเจ้าอาวาสแต่วันนั้นท่านไปงานไม่ได้อยู่ที่วัด เจ้าหน้าที่วัดก็บอกว่า ให้ลองไปถามสัปเหร่อซึ่งอยู่ด้านหลังวัดดูน่าจะมีกุญแจอีกดอก ผมกับเพื่อนก็ไปตามที่เขาบอก ระหว่างเดินทางไปบ้านสัปเหร่อมันก็ต้องผ่านพวกศาลาเก็บศพใช่ปะ แล้ววันนั้นจะยังไงไม่รู้มีศพแทบทุกศาลาเลย ระหว่างเดินผมก็กวาดสายตาเข้าไปในศาลาบ้าง ตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องผีนะคิดแค่ว่า อยากเจอสัปเหร่อเพื่อขอกุญแจเขาแต่ก็ไม่เจอ จนสุดท้ายเดินเข้าไปถึงบ้านเขาซึ่งบ้านเขาก็อยู่ด้านในหลังวัดเลย พอไปถึงเห็นผู้หญิงกับเด็กนั่งอยู่ผมก็เลยถามถึงสัปเหร่อ แต่พอลุงสัปเหร่อเดินมาแกก็บอกว่าแกไม่มีกุญแจให้ไปถามคนดูแลวัดชื่อนี้ชื่อนี้แทน เอาละสินึกในใจหรือผมต้องนอนที่วัดนี้ซะแล้ว ผมกับเพื่อนก็ต้องเดินกลับมาที่กุฏิพระใหม่ ระหว่างเดินเจอใครก็ถามว่าใช่คนดูแลวัดไหม สุดท้ายโชคดีเพราะไปเจอกับพี่ชายคนที่เก็บกุญแจไว้แกเดินสวนมาพอดี พอเล่าให้แกฟังเสร็จแกก็บอกว่า งั้นเดี๋ยวจะไปไขกุญแจให้เราไปเอารถแล้วขับไปรอตรงซุ้มวัดทางออกได้เลย และด้วยความที่ผมไม่อยากให้ดูน่าเกลียดผมก็เลยบอกเพื่อนผมให้เดินไปกับพี่เขาไปช่วยเขาเปิดประตูแล้วไปเจอกันตรงนั้นทุกคนก็โอเค พอผมเดินกลับมาที่รถบรรยากาศตอนนั้นในวัดดูเงียบมาก ให้ตายเถอะอยู่ๆหมาในวัดก็พร้อมใจกันโก่งคอหอนทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เห็นมี ผมรีบเดินจ้ำพรวดขึ้นรถไม่สนใจอะไรทั้งนั้น สตาร์ทเครื่องได้ก็ขับออกไปตรงหน้าประตูออกวัดทันที พอไปถึงก็พบเพื่อนกับคนดูแลที่กำลังไขกุญแจแล้วชักที่กั้นเหล็กขึ้น ด้วยความดีใจว่ากูจะได้กลับบ้านแล้วก็ขับรถผ่านซุ้มออกไปก่อนจะจอดรถขอบคุณพี่เขาและรับเพื่อนขึ้นรถ แต่พอเพื่อนก้าวเปิดประตูรถเข้ามานั่งที่เบาะข้างคนขับเท่านั้นแหละอยากจะบอกว่า กลิ่นฟอร์มาลีนมาจากไหนก็ไม่รู้แรงมาก มันแรงชนิดที่ผมแทบจะสำลักจนหายใจไม่ออกแรงจนผมต้องหันไปถามเพื่อนว่า มึงไปเหยียบฟอร์มาลีนหรือไปอาบฟอร์มาลีนอะไรที่ไหนมาหรือเปล่าวะ สิ่งที่เพื่อนตอบมาทำเอาผมถึงกับอึ้ง มันบอกไม่เห็นมีกลิ่นอะไรเลยแม้แต่น้อย ผมถามมันอีกครั้งแล้วมันก็ย้ำคำตอบเดิม เอาละสิตอนนั้นผมนึกในใจว่าคงมีอะไรขึ้นมาในรถเราแน่แล้วล่ะ จึงตัดสินใจรวบรวมสติและทำตามความเชื่อตนเอง ด้วยการจอดรถแล้วเดินไปเปิดประตูหลังพร้อมยกมือไหว้แล้วก็พูดแบบลอยๆว่า ถ้ามีใครขึ้นรถผมขอให้ลงรถซะตรงนี้เถอะผมไม่สามารถพาใครไปไหนได้ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะทำบุญตักบาตรไปให้ พอพูดจบก็ปิดประตูรถพร้อมกับเดินกลับมานั่งที่คนขับเชื่อไหมครับว่า กลิ่นฟอร์มาลีนที่ฉุนๆเมื่อกี้นี้หายไปจนไม่เหลือแม้แต่น้อย แล้วผมก็รีบขับรถออกมาพร้อมกับบอกเพื่อนแบบลอยๆว่า สงสัยเขาคงลงไปแล้วล่ะ พอหลังจากนั้นผมก็ได้ขับรถคุยกับเพื่อนมาตลอด อีกใจก็ยังหลอนๆมองดูกระจกหลังอยู่เป็นระยะระยะ จนกระทั่งไปส่งเพื่อนที่สนามกีฬาหัวหมากเสร็จก็นั่งทำใจในรถต่ออีกสักหน่อยก่อนที่จะต้องขับรถกลับบ้านคนเดียวข้ามทางด่วนพระราม 9มาแถวพระราม 2หลังจากนั้นรู้สึกหลอนตลอดทางครับ บางจังหวะมองกระจกหลังเห็นเป็นเงาคนดำๆวูบไปวูบมา โผล่จากด้านโน้นไปโผล่อีกด้านหนึ่ง แต่พอพยายามเพ่งมองให้ชัดก็ไม่เห็นนึกในใจว่า หรือเขาจะยังไม่ลง แต่ชั่วโมงนั้นทำไงได้ยังไงก็ต้องรีบขับรถกลับให้ถึงบ้านให้เร็วที่สุดก่อน สุดท้ายคืนนั้นผ่านไปพอหลังจากนั้นก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะมีอะไรอยู่บนรถ ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะแวะลงตรงไหนระหว่างทางหรือเปล่านะ เอาเป็นว่านั่นคือประสบการณ์หลอนครั้งหนึ่งที่ส่วนตัวผมคิดว่าเราเข้าใกล้สิ่งที่เรียกว่าผีมากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วกำมัง พอหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสเอาเรื่องที่เจอในคืนนั้นไปเล่าให้ผู้ใหญ่ที่รู้จักกันฟัง คุยกันไปสันนิษฐานกันไปต่างๆนานา ผู้ใหญ่คนนี้เขาประเภทคนที่ปฏิบัติธรรมมีสัมผัสที่6นิดๆเขาว่า สงสัยที่เราเจอวันนั้นน่าจะเป็นวิญญาณที่เพิ่งจะเสียใหม่ๆหรือเปล่าหรือไม่เขาก็คือหนึ่งในศพที่วัดกำลังตั้งบำเพ็ญกุศลคืนนั้นก็ได้ แล้วเผอิญเขาอยากจะกลับบ้านเห็นผมกับเพื่อนเดินล่อนไปมาสรอบวัดแบบนั้น แถมตอนออกยังไปเปิดประตูเรียกกันขึ้นรถอีกก็เลยถือโอกาสติดขึ้นมาด้วยก็ได้นะ ซึ่งส่วนตัวผมก็สันนิษฐานว่าแบบนั้น เรื่องราวทั้งหมดก็จะประมาณนี้อาจไม่ได้เจอมาแบบชัดเจนมาให้เห็นแบบตัวเป็นๆแหกลิ้นปิ้นตาแต่ก็รู้สึกได้ว่าคงต้องใช่ ขอติดรถกลับบ้านด้วยคนนะ ตอนนี้ช่องวังวนมีช่องทางการติดตามอีกช่องหนึ่งทางช่อง YouTube ชื่อช่องวังวนไดอารี่ ยังไงแอดมินก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ